ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กับแขกรับเชิญสุดพิเศษข้าวทิพย์ธิดาเด่นแล้วประเด็นฉะเด็ดๆของศิริพร อำไพพงษ์ทั้งหมดนี้ในรายการมันเผือกเผาอุ่นทอมพร้อมแล้วจ้า
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ารายการแล้ว
โอเคสวัสดีคร
อ๋อ สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีน้องทอม
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ
มันเผือกเผา
มันเผือกเผา โอ้โหก่อนอื่นเลยนะฮะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะฮะ
ใช่แล้วนะฮะบอกไว้เลยว่าตื่นเต้นมากๆแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เล่นน้ำเลยอ่ะ
เราต้องมาทำงานกันไง
ใช่แล้วสงกรานต์ปีที่แล้วพี่อุ่นทำอะไร
พี่ก็จัดรายการแฟนจ๋าอยู่ที่ช่องแฟนทีวีนี่แหละ
หรอน้องก็จัดรายการเพลงติดดาวเหมือนกัน่
ใช
ทำงานตลอดเลยบอกเลยว่าการทำงานของเราเนี่ยบอกตรงๆนะว่าอย่างทอมมาเทศกาลก็ไม่ค่อยจะไปไหนหรอกเพราะว่ากลัวเพราะรถมันเยอะนะก็อยู่ที่บ้านเวลากลับบ้านทีที่เชียงรายก็จะแบบว่ากลับวันธรรมดาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็คุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหนก็ระมัดระวังด้วย
ครับ อืม ครับ ใช่ ถ้าอยู่ที่บ้านนะฮะเปิดช่องแฟนทีวีเป็นเพื่อนเป็นแฟนก็ได้นะฮะช่องนี้มีเพลงเยอะมากๆนะครับที่สำคัญช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับหลายคนไปเที่ยวกันนะฮะแน่นอนมีชาวต่างชาติเข้ามาอย่าลืมทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับเล่นน้ำสงกรานต์ก็ฉกชิงวิ่งราวชิงทรัพย์เข้าไปด้วย
ใช่เฮ้ย
อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
จะบ้าเหรอปีที่แล้วโดนครั้งหนึ่ง
นะฮะ เฮ้ยโดนฉกชิงวิ่งราว
ใช่โดนไป2,000นั่งเสียใจได้ชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาคืนได้มา5,000
ว้าจะบ้าเหรอคุณไม่ดีนะฮะเราทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยให้ประเพณีไทยเนี่ยพูดถึงไปถึงทั่วโลกเลย
ใช่เล่นแป้งก็ระมัดระวังหน่อยทาเล็กๆน้อยๆพอไม่ใช่พาแบบโอ้โห
ใช่
ปาดมาซะ เยอะเลย
ยังดีคุณทอมปาดท่านี้ถ้าปาดท่านี้เป็นเรื่องเลย
มันก็จะขึ้นคางไงบางคนทำคางไง
ใช่นะฮะโอเควันนี้สนุกสนานแน่นอนกันทั้งรายการเราเลยนะครับที่สำคัญวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยครับท่านผู้ชม
อืม ใครคะ
เป็นสาวน้อยที่น่ารักเสียงเพราะหน้าตาดีหุ่นดี
อ๋อหน้าตาดีหุ่นดีน้องข้าวทิพย์ธิดาดินหรือเปล่า
ถูกต้องครับวันนี้ นะฮะรายการมันเผือกเผาของเราโอ้
Oh my god.
my god แน่นอนนะฮะนี่ดูซะก่อนสวยขนาดนี้นะฮะอยู่กับเราแน่นอนในช่วงหน้า
ค่ะ ใช่แล้วสวยมากตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเอาพาของไว้ก่อน
ตื่นเต้น
คุณเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรอเป็นกระเทยไม่ใช่เหรอ
ฮะ แล้วแต่หน้างาน
แต่ก่อนที่จะเจอน้องข้าวทิพย์นะฮะพูดถึงอีกหนึ่งศิลปินแกรมมี่โกลด์
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้องสาวที่น่ารักพร้อมกับรอยยิ้มที่ยิ้มปุ๊บนี่โลกสดใสเลย
ใครเหรอคะ
น้องเปาเปาวลีไง
ว้าวน้องเปา
คุณเล่นใหญ่อีกแล้วนะคุณทอม
สงกรานต์ค่ะครื้นเครง
น้อง เปาเปาวลีนี่นะฮะนอกจากจะมีผลงานละครภาพยนตร์การแสดงเก่งนะฮะที่สำคัญตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับร้องคู่กับพี่ๆรามาดูน
อืม อ๋อเป็นเพลงที่เขาเพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้เองนะฮะกับเพลงพลังงานจน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นเพลงที่โดนใจฉันมากว่าฉันนั้นเป็นคนจน
เดี๋ยวมันเป็นเหมือนกับว่าพลังงานสำหรับคนต่างจังหวัดที่เข้ากรุงเทพมาอะไรแบบนี้คุณทอม
ก็ตรงกับฉันไงฉันก็เข้ามาในกรุงเทพเพราะฉันมาจากต่างจังหวัด
ใช่
เออแล้วเป็นเพลงที่แบบโดนใจมากๆเลยนะใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ต้องฟังให้ได้
ใช่ ครับ MV เพลงนี้สนุกสนานด้วย
นะฮะ อ่า
นะฮะอยากให้ไปดูกันครับกับเพลงนี้ฮะพลังงานจนครับผม
ไปฟังเลยค่ะ
อืม ตาเอ้ยไปทำมาหากินก็มีความอดทน สู้ๆกับงานกับการเดือดร้อนมากก็ นึกถึงพ่อนึกถึงแม่จะได้คุ้มครอง
ไปเรียนที่กรุงเทพอ่ะ ตั้งใจเรียนนะ เรียนให้จบ ระวังเนื้อระวังตัวด้วยล่ะ อย่าเกเรนะ
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา ชีวิตจนจนอย่างเรา จะเอาอะไรหนักหนา เช้าลุกขึ้นมาส่งยิ้มให้โชคชะตาศรัทธายังมีเหลือพอ เย้ถึงไม่ค่อยมีปัจจัย แต่ใจยังไม่อับจน หลายครั้งทางฉันแต่ฉันรู้ว่าความจนมันมีพลังดิ้นรน เย้ ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมี เท่าที่มี ก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง ความจนมันเป็นอย่างไร ไม่จนคงไม่เข้าใจ สองเท้าเปื้อนดินชีวิตไม่ง่ายเท่าไรยังมีคนรอพึ่งพา มากมายก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มี ก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา เสียงใจดวงเดิมมันรำพันว่ายังไหวกระซิบคอยปลอบเบาๆพอให้เราเดินไปฝนเพิ่งซากลิ่นไอดินทิวไม้อ่อนแอนไกวทุกข์หรือสุขสุดแต่ใจ
ไปทำมาหากินก็มีความอดทน สู้ๆกับงานกับการเดือดร้อนมากก็ นึกถึงพ่อนึกถึงแม่จะได้คุ้มครอง
ไปเรียนที่กรุงเทพอ่ะตั้งใจเรียนนะเรียนให้จบอย่าเกเรนะ
ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มี ก็ทำมันให้ดี แลกมันด้วยเหงื่อสู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังดีอยู่เมื่อเลือกได้แค่นี้เมื่อมีเท่าที่มี ก็ทำมันให้ดี ทุ่มเททุกอย่างสู้เพื่อคนข้างหลังสู้มันทุกคนทางถึงเหนื่อยล้าเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดี แลกมันด้วยเหงื่อสู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงเหนื่อยล้าเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง
นี่ไงทอม สุดยอดมากตอบโจทย์คนที่กำลังจะมาทำงานในเมืองมากๆ
ถูกต้องแล้วนะฮะบอกเลยว่าเจ้าแม่เอาเจ้าแม่กับเจ้าพ่อ
ใช่
ต่างที่มาฟีสกันแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ถูกต้อง
น้องเปาเนี่ยร้องขึ้นมานะโอ้โห ขนนี่ลุกไปทั้งตัวเลยนะ
<laughs>
ขนาดว่าฉันโกนขนแล้วนะขนอ่อนๆยังลุกขึ้นมาเลยอ่ะ
ดูลุกขนาดนี้เลย
เออ
นะฮะสงสัยจะเพราะจริงๆ
ใช่แล้วยิ่งแบบโอ้โหพี่ๆลาบานูน
ครับ
เล่นดนตรีโอ้โหขนลุกคูณสองเลยนะ
ก็เพราะจริงๆนั่นแหละนะฮะฝากไว้ด้วยเพลงนี้พลังงานจนนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราขอ
เออ ค่ะ
PR นิดนึงนะครับได้เจอกันแน่นอนเร็วๆนี้นะครับกับแฟนทีวีสัญจรแซ่บ
ค่ะ
Festival ครั้งที่2 ครั้งแรกแน่นอนยิ่งใหญ่ไปแล้วที่หน้าเสียนะฮะ
อืม ฮะศิลังสิตนะฮะ
ครั้งนี้มาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
นำทีมโดยใครรู้ไหมครับ
ใครฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จะบ้าเหรอต้องรู้สิ
พี่ก๊อตมาอีกแล้ว
ต้องเป็นพี่ก๊อตอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคนนี้เขาเป็นราชาเพลงลูกทุ่งเลยทีเดียวเชียวนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วพี่ก๊อตเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตอลังการมากๆ
ใช่นะฮะ ครับ ใช่
ต้องเป็นผู้นำทีมอย่างแน่นอน
ถูกต้องนะฮะวันนี้แน่นอนนะฮะวันสงกรานต์เราก็ต้องมีประเด็นมาฉะกันเหมือนเคย
ถูกต้องค่ะ
กับช่วงนี้ฮะมันฉะเผือก
มันชะ
นะครับผมวันนี้วันสงกรานต์แบบนี้นะฮะเราก็มีประเด็นจากพี่เรียกว่าเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของแกรมมี่โกลด์เราเลย
ใครเหรอคะ
พี่นางสิริพรนี่เอง
โอ้โหพี่สาวที่มีเสียงแหบเสน่ห์
ถูกต้อง
โอ้โหบอกเลยว่าพี่สาวคนนี้ฉันชอบเพลงของเขามากๆนะ
ผมก็ชอบเหมือนกันเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่นางฝากคำถามอะไรมาถามท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ค่ะสงกรานต์ปีนี้ทายกันเข้ามานะคะว่าพี่นางอยากสาดน้ำใครมากที่สุดระหว่างณเดชน์กับคุณเวีย พี่นางอยากสาดน้ำใครมากที่สุดทายกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
นี่ไง ใครล่ะคุณทอม
ถ้าเป็นพี่พี่เลือกใคร
พี่ชอบพี่เวีย
พี่เวียใช่ไหมทอมก็ต้องเป็นณเดชน์แต่ความจริงแล้วนะฉันคิดว่าพี่นางเนี่ยต้องชอบทั้งสองคนเท่ากันแน่ๆเลยแต่คิดว่าถ้าให้เลือกจริงๆต้องเป็นพี่ณเดชน์นะแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะสองคนเท่ากันหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะสองคนเท่ากันแต่ฉันเลือกณเดชน์
ผมเลือกพี่เวีย
โอเคโอเคงั้นเรามา
เชิญชวนท่านผู้ชม
ใช่
ช่วยโหวตกันนะฮะรักใครชอบใครคิดเห็นเหมือนอุ่นหรือทอมโหวตกันเข้ามาได้ที่ SMS เบอร์เดิมเลยครับ4642ตอง9
ถูกต้องแล้วนะฮะหรือแฟนเพจของเรานะฮะมันเผือกเผาจ้า
ใช้ mp_fantv เป็นช่องทาง IG อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ
โหวตกันเข้ามาได้รวมไปถึงในแฟนเพจนี่มีกิจกรรมมากมายนะฮะอยากฟังเพลงอะไรสงกรานต์อยากจะอวยพรศิลปินคนไหนก็ฝากเราได้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้นะฮะเราพักให้คุณผู้ชมได้โหวตเข้ามาดีกว่า
ใช่
ว่าจะเลือกใครระหว่างพี่เวียแล้วก็พี่ณเดชน์หรือว่าจะเท่ากันสองคน
ใช่ ช่วงหน้ากลับมาแน่นอนนะฮะศิลปินที่สวยมากๆร้องเพลงเพราะมากๆรอเราอยู่กับน้องข้าวทิพย์ธิดาดิน
ถูกต้องค่ะ
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
20 ปีแกรมมี่โกลด์รักเธอเพราะเจอเพลงนี้ปี 2548 เรารู้จักพี่เสดิร์ดจากเพลงนี้ สาวกระโปรงเหียน